สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงกะทิกุ้งมันขี้หนูอ๋อบิว
แกงกะทิกุ้งมันขี้หนู ค่ะ
รู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกมันขี้หนู
ก็ถ้าเรียกมันขี้ควายจะไม่น่ากินไง
ก็หัวเล็กๆดำๆเหมือนขี้หนูไง
อ๋อ
ตอบอะไรก็ไม่รู้ อร่อย กุ้งวันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่นะครับทุกคนก็เลยแพงหน่อยผมก็เลยซื้อมา1กิโล240 บาทแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับก่อนจะเอาไปปอกเปลือกผ่าหลังแล้วก็ดึงเส้นดำออก จริงๆกุ้งนี่แกงส้มมันขี้หนูก็อร่อยนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมอยากกินแกงกะทิกุ้งมันขี้หนูมากกว่า <laughs> ส่วนมันขี้หนูเนี่ยผมซื้อมา1กิโลนะครับ80 บาทเดี๋ยวเราจะไปใส่ในเจ้ยไม้ไผ่แล้วก็ยีให้เปลือกดำๆนี่ออกให้หมดก่อนแล้วค่อยล้างน้ำให้สะอาดอ๋อพี่น้อง <laughs> ตะกร้าไม้ไผ่นั่นแหละครับภาคใต้ที่บ้านผมเขาเรียกเจ้ยไม้ไผ่ <laughs> เมื่อยีเอาเปลือกดำๆออกหมดแล้วเราก็ตัดหนวดออกให้เรียบร้อยด้วย <laughs> รากหัวมันขี้หนูนั่นแหละพี่น้องที่บ้านผมก็เรียกหนวด <laughs> นี่แล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เมื่อล้างสะอาดแล้วเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ
ส่วนเบลก็มาตามเครื่องแกงกะทิค่ะ มีดีปลีแห้ง ดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ พริกไทยดำ แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิ แล้วก็ตำให้เข้ากัน
วันนี้ผักนอกหรือว่าผักแกล้มนะครับก็มีแตงกวาครับถุงนี้20 บาท มะเขือรวมมิตร <laughs> 3 สีเลยครับถุงนี้20 บาทครับมีสีเขียวสีขาวแล้วก็สีม่วง ถั่วพลูหรือว่าถั่วพู10 บาทครับกำเนี้ย ยอดยาร่วงหรือว่ายอดมะม่วงหิมพานต์ครับเนี่ยกำนี้10 บาท ถั่วฝักยาวครับนี่ มัดนี้10 บาทครับ ส่วนลูกตอนะครับนี่วันนี้ผมซื้อเป็นสตอข้าวมานะครับนี่ดูสิตาใสๆเฮ้ยไม่ใช่เม็ดใสๆนะครับเนี่ยเม็ดใหญ่ๆนะครับนี่ มัดนี้นะครับ100 บาทครับผม นี่ แล้วเราก็ยกไปล้างน้ำให้สะอาด ยอดมะม่วงหิมพานต์พี่น้องเนี่ยที่บ้านผมก็เรียกยอดยาร่วงแต่ทางใต้นะแต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับจะมียอดกาอยู่ยอดกาหยียอดหัวคลกยอดเม็ดท้ายล่อ <laughs> แต่ปากพยิงที่นครบ้านผมเรียกยอดยาร่วงนี่สวยๆเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็มีช้ำบ้างเลยเนาะนี่เพราะว่ากว่าจะมาถึงกรุงเทพนะเก็บมาจากใต้นะพี่น้องเอ้ย เมื่อเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็ไปลงมือแกงกะทิกุ้งหัวมันขี้หนู ก่อไฟ ตั้งกระทะใส่กะทิ กะทินี้ต้องเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับก่อนใส่เครื่องแกง กะทินี้พอแตกมันแล้วกลิ่นหอมหอมนะครับทุกคน นี่พอกะทิแตกมันแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงได้เลย นี่ผมใส่ให้หมดเลยนะครับเพราะว่า จะได้เผ็ดหน่อยแล้วก็น้ำแกงก็จะได้ข้นด้วย แล้วก็คนให้เครื่องแกงละลาย เครื่องแกงละลายแล้วก่อนจะปรุงรสนี่เราต้องใส่มันขี้หนูลงไปต้มให้สุกก่อนนะครับ นี่ ค่อยๆค่อยๆ แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้มันขี้หนูสุกเพราะว่าถ้าเราจะปรุงให้อร่อยก่อนแล้วใส่มันขี้หนูลงไปต้มทีหลังพอเดียวกว่ามันขี้หนูจะสุกน้ำแกงแห้งน้ำแกงก็กลายเป็นเข้มเกินไปอีก <laughs> เมื่อน้ำแกงเดือดจนมันขี้หนูสุกแล้วเราก็ปรุง นี่ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่า กะทิกล่องเราเคี่ยวเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะแตกมันนะครับนะไม่เหมือนกะทิสดหรือว่ากะทิที่เราคั้นเองเคี่ยวแป๊บเดียวก็แตกมันแล้วนี่ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อย อร่อยแล้วสุดท้ายก็ใส่กุ้งนะครับ <laughs> ค่อยๆค่อยๆนี่ แล้วก็กดให้จมน้ำแกงนะครับ แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือดครั้งเดียวพอนะครับเดือดนานเดี๋ยวกุ้งจะเหี่ยวแข็งสุกเกินไปกินไม่อร่อย <laughs> นี่ครับเมื่อเดือดครั้งเดียวแล้วเราก็คนดูนิดนึงนะครับนี่ โหน่ากินมากเลยครับนี่เนื้อกุ้งกำลังน่ากินเลยนี่ส่วนใบมะกรูดใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่นะครับแล้วเราก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงทีกุ้งวัวมันขี้หนู นึกแล้วเสียดายจังเลยมันขี้หนูซื้อมาใส่กิโลเดียวรู้งี้ซื้อมาใส่สัก2 กิโลดีกว่านานๆจะได้กิน <laughs> ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ผักสดๆมาแล้วค่ะ นี
นี่
่
คุณหนูเบลมาพร้อมผักสด
ค่ะ
ถ้าหนูเบลออกมาผักสดก็ต้องออกมาด้วยไม่งั้นก็ไม่ใช่หนูเบล
ถ้าเบลออกมาไม่มีผักสดก็ไม่ใช่เบลตัวจริงใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
จ้า
ต่อไปเบลพ่อกลายเป็นเบลผักสดดีไหมลูก
เบลผักสด
เบลผักสดนี่ มันขี้หนูพร้อม
ค่ะ
น้ำแกงพร้อม
ค่ะกุ้งกุ้งกุ้ง
เอากุ้ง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 อันนี้ กุ
โอ้
งเอามันขี้หนูเถอะนานๆได้กินเยอะๆไปเลยนี่
้
ไอ้นี่ของเบลผักสด
ค่ะ
ของพ่อ เครื่องบินผ่านบ้านเฉยเลยบ้านผมเจริญแล้วนะครับทุกคน
ถ้าเครื่องบินผ่านในบ้านเจริญนะพ่อ
ใช่ใช่นี่ผมว่าต้องมันขี้หนูครับทุกคนเดี๋ยว เลือกมันขี้หนูเยอะๆอุ้ย
เครื่องบินผ่านบ้านเจริญ
นี่โอ้โหเต็มจานเลย
พ่อนานๆได้กินทีใช่ไหมคะ
นี่แหละสมเป็นพ่อจริงๆไง ตัก ไม่มีใครใหญ่กว่าพ่อแล้วนี่
ไม่มีใครใหญ่กว่าพ่อหมายความว่าไง
ก็ตักเยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครกล้าหือไง ก็กินช้อนๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ นี่ นี่ให้ดูเลย กุ้งของผมแค่3ตัวเองนะนี่อ่ะมันขี้หนูก่อน
โอ้ตัวใหญ่จัง <laughs> นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะ อ
อ
ร่อย
ยอร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อยจริงๆพี่น้อง
อร่อย อยู่บางแค ช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ อยู่หาดใหญ่
ทุกคนแกงกะทิหัวมันขี้หนูนี่อร่อยจริงๆนะคะ จริงๆนะคะพ่อ
ใช่อร่อย
พ่อน่าจะซื้อมา2 โล
ยังขายหมูดูยำ เกิดปัตตานีย้ายตามพี่มาอยู่พังงา พ่อคนนาราแม่คนสุพรรณ สุคนนค ขอนยาคนเมืองตรัง แฟนคนปากนังเราเจอกันที่จังหวัดกระบี่กระบี่กระบี่ กระบี่กระบี่สุราษฎร์ธานีชุมพรสงขลาระนองพัทลุงกันตัง ประจวบคีรีขันธ์สตูลภูเก็ต กระบี่กระบี่ กระบี่กระบี่สุราษฎร์ธานีชุมพร น้ำเย็นครับผม อ
อร่อย
ร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อร่อยจริงๆนะพ่อแกงกะทิมันขี้หนูเนี่ย
ขี้ควายเนี่ยเหรอ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า